สวัสดีครับผม Nuy Serway พากินมาเที่ยวนะครับผมวันนี้จะพามา ชมบรรยากาศหลังฝนตกนะครับผม เราจะพาไปเก็บเมนูอร่อยๆกันนะครับผม ตรงนี้เลยครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บเห็ดทำเมนูกันนะครับผมว่าจะเป็นเมนูอะไรติดตามชมนะครับผมไปกันครับ นี่ครับผมเห็ดนางฟ้าครับผม นี่ครับผม ฟาร์มของ สำอางฟาร์มครับผม <laughs> นี่ครับผม หลังฝนตกใหม่ๆครับผมเห็ดออกดีครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะทำ เมนูอะไรติดตามชมนะครับผม นี่ครับเห็ดสวยๆแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเยอะแยะเลยครับ นะครับมาเก็บกันเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ สวยงามมาก นี่ครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ทำเมนูอะไรดีครับผม <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยนะครับผม เก็บไปก่อนครับ นี่จะทำให้ชมกันนะครับผม นี่ครับดอกสวยๆเลยครับ โอ้โหครับ ไปซื้อได้นะครับตลาดนัด ทับปลาปากทางตลาดน้ำมันตลาดน้ำเยี่ยมพาณิชย์ครับผม เจอนะครับเห็ดสำอางฟาร์มครับ นี่ครับ มีอีกเยอะเลยนะครับผม นี่ครับ สวยไหมครับโอ้โหน่ากินมากครับ ทุกท่านนะมีเมนูมากมายนะครับผมเกี่ยวกับเห็ดครับ ทำอะไรก็ได้ครับอร่อยครับ ไม่ว่าจะใส่แกงใส่ต้มใส่ ลวกกินกับน้ำพริกทอดนะครับผม นี่ครับ โอเคครับผมได้เห็ดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำเมนูอร่อยๆกันเลยนะครับ ครับหลังจากเก็บเห็ดมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมคลุกแป้งแล้วนะครับผม นี่ครับ ดอกจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าผมฉีกมันครับ ไม่ฉีกก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าไม่ฉีกมันจะหนาสำหรับผมนะครับ นี่ใส่แป้งโกกิคลุกด้วย ซอส แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยครับผม เราไม่ต้องปรุงอะไรมาก เพราะว่า เราต้องไปจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับผมเมนูเห็ดสดๆครับ เอามาทอดครับผม ตั้งไฟให้เดือดนะครับผม ใช้ไฟกลางนะครับเวลาทอด น้ำมันร้อนแล้วนำเห็ดลงได้เลยนะครับ ทอดแค่ออกเหลืองก็พอนะครับผม อย่าให้ไหม้นะครับ ไหม้ไม่อร่อยเลยนะครับ สาเหตุที่ผมฉีกนะครับ เพราะว่า ก้านโคนเห็ดเนี่ยมันหนา แล้วดอกเห็ดเนี่ยจะกรอบจะไหม้ก่อน โคนเห็ดก็จะแฉะ มันจะทำให้ไม่กรอบครับ สีสวยไหมครับผม นี่ครับ อีกสักพักก็เอาขึ้นได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขึ้นได้เลยครับ โอเคครับ กระทะที่สองก็ เสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ เห็ด อย่างเยอะครับ แต่เวลาทอดออกมาเหลือนิดเดียวครับ สำหรับคนที่เอาไปทอดนะครับ แนะนำให้ซื้อเยอะๆครับ ไม่งั้นไม่พอกินครับ 1 กิโลก็เหลือครึ่งโลนะครับผม สำหรับการทอดนะครับ แต่ละครั้ง โอเคครับ ได้ที่แล้วครับ ขึ้นได้เลยครับ โอ้สีสวยงามมากเลยครับ เอาขึ้นให้หมดเท่าที่ทำได้นะครับผม โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ไปกันครับ สวัสดีอีกรอบนะครับผม เสร็จแล้วครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เมนูเห็ดนางฟ้า ไปเก็บจากฟาร์มสดๆเลยนะครับผม ฟาร์มสำอางฟาร์มครับผม ไงครับ น่ากินไหมครับ ชิมกันครับ วันนี้ผมมีส้มตำด้วยครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวครับ แซ่บมันต้องจกข้าวเหนียวครับ มันต้องมีข้าวเหนียว ขอตั้งข้างล่างครับ เมนูเห็ดเป็นเมนูกินเล่นครับ ลดน้ำหนักไม่ได้นะครับผม น้ำมันเต็มๆครับ <laughs> สำหรับคนออกกำลังกายครับ กินได้ครับ อร่อยครับ อันนี้ เป็นน้ำจิ้มไก่ครับ ทอดเห็ด น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มไก่ก็อร่อยมันหวานนะครับ สำหรับผมถ้ามีเวลาจริงๆนะผมตำน้ำพริกกะปิครับ น้ำพริกกะปิอร่อยครับแต่วันนี้ทำไม่ทันจริงๆครับอีกอย่างก็หิวด้วยครับ น้ำพริกกะปิครับ บางคนก็ชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มไก่ก็เหมือนกับ เรากินของหวานนะครับ นี่ครับส้มตำแซ่บๆครับ เข้ากันครับ กินเพลินครับ ชิ้นเล็กกินเพลินดี ถ้าเห็ดดอกใหญ่แล้วเราไม่ฉีกนะ มันไม่ค่อยกรอบครับมันก็จะแฉะ ข้างในเหมือนไม่สุกแป้งหนาเกินอะไรเงี้ย อีกอย่างคือ ห้ามใส่แป้งเยอะเกินครับ ใส่แป้งเยอะเกินปั๊บจะกลายเป็นไม่ใช่ทอดเห็ดแล้วครับทอดแป้งแน่นอนครับ คนที่ทอดเห็ดบ่อยๆจะรู้ดี ทอดเห็ดไม่อร่อยเพราะอะไรใส่แป้งเยอะเกินครับ ครับ แซ่บครับ มะละกอกรอบครับ สุดยอด อร่อยครับ กินเพลินเลย เพื่อนๆชอบถามว่า ไม่เบื่อเห็ดบ้างเหรอ ตอบเลยไม่เคยเบื่อครับ อร่อยครับ ทำได้ทุกเมนู เห็ดทำมาแล้ว ที่บ้านทำมาแล้ว20 กว่าปี ตอนนี้ผมอายุ30ประมาณ5 ขวบแม่ก็ทำแล้วครับ จำได้ครับ เพราะว่าแม่ทำเห็ดเพาะเห็ดมาขายดอกหรือว่าขาย เห็ดมาเนี่ย เลี้ยงผม เข้าโรงเรียนตั้งแต่เด็กจนโตครับ จนจบครับ แล้วผมก็กินมาตลอด อร่อยมากครับ ลุยครับ ยอด อร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ มีที่บ้าน Nuy Serway ครับผม ยอด อร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ มีที่บ้าน Nuy Serway ครับผม
โอเคครับ เลยคำสุดท้ายครับ อร่อยครับ อย่าลืมไปทำเมนูนี้กันนะครับผม วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Nuy Serway พากินมาเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย